สวัสดีค่ะมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะในช่องออร่า พาแซ่บนะคะ มื้อนี้เมนูเฮาก็มียำขนมจีนนะคะบ่แม่นยำขนมจีนดอกข้าวปุ้นซาวเพราะว่าซาวใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะใส่ปลาทูเนาะค่ะมีไข่ต้มกับตำบักถั่วกับทอดปลาทูนะคะแล้วก็มีไข่ต้มแบ่งให้เรียบร้อยค่ะคันซั่นกินบ่ทันแน่นอนนะจ๊ะถ้ากินกับเฮาก็มีหน่อไม้น้อย สลัดคอส
<laughs> หน่อไม้หยังเกาะ
หน่อไม้น้อยเปียง
กูได้ยินแต่หน่อไม้ฮวกหน่อไม้สร้างไผ่หน่อไม้หน่อไม้น้อยมาแต่
นี่เด้หน่อไม้น้อยแล้วก็มีชะอมดิบด้วยค่ะกินกับ ก้อยข้าวปุ้นพอดีนะจ๊ะ
อืมเราไปเท่านั้น
มาเด้อค่ะพี่น้อง ปลาปลาทูค่ะ พวน ขอก้อยก่อนนะคะมันสิย่อยใส่ฮะ มาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องออร่า พาแซ่บนั่นหน่อยด้วยค่ะจะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มาใหม่ ไม่ อืม อืม อืม
อิหยังเนี่ย
อืมอืมปลาทู
อืม
แอบบุหรี่ สั่งอยากกินน้ำเขาเนาะ
อิหยังเกาะยำอิหยังเกาะ
เซาข้าวปุ้นข้าวปุ้นเซา มีแห้ง มาเด้อค่ะพี่น้อง อืม
อืม เหมือนว่าต้นไม้หน่อยอืม
อืม มันก็อย่างนี้เหรอสิ ม่วนผักขากลับ
ว่าเลขออกตัวใดงวดนี้ วันที่หนึ่ง
เฮ้ยผมก็หูว่าไปขายหน้าแม่ผมมาซื้อเขาแล้วเนาะ
เอา เลขแม่น้ำหนึ่งมัดตัวใด หืม
อืม มา หนึ่งเจ็ดห้า ตัวหลุดหาซื้อได้
อืม ยังซื้อบ่ได้กูซื้อเมื่อเช้า จ่ายเต็มพร้อม
เออ
แปดสาม
โอ้ย
เขาจ่ายเต็มเลยแปดสาม
มาหลุนกันด้วยว่าจะเป็นหมูเป็นกาวะ อืม ทำไมยังไม่เป็นตาหัก
เดี๋ยวกูกินไข่กัน
กินไข่บำรุงไข่ แน่เด้อล่ะ กินไข่บำรุงขนตาก็บอกดิ อืม
ทำนะ
ว้า
คลิปนี้ กินแล้ว อัพแล้วจะง่วง
อ่า ก็รู้ว่าจะได้อัพมือนี้หรือมือใด
อัพมื้อนี้
ไม่มีคลิปอัพอยู่
อืม เลขแม่น้ำหนึ่งหาซื้อบ่ได้ ฟังเด้อ ซื้อเลขพอน้ำสอง บ่อัน ถือความ ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่จบ บ่ถือเลข สิฟ้าวอัพให้ท่านบ่ายโมง ถือมาแล้วงวดหนึ่ง พอน้ำสอง ตรงตรงหกหนึ่ง
พ่อบักเล่
ล่างสิบเจ็ด ฟังแล้วฟ้าวโทรซื้อ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันไว เทคโนโลยีมันไว อัพคลิปแล้วบ่ายโมงเบิ่ง คือ
โอ้ สะใจแฮงลองดู
เจ็ดเจ็ดล่าง แปดสามบน ห้าแปดสาม
ไผบอก
ข้อน้ำสอง เฝ้าไปซื้อเพื่อนๆเนี่ยกินแล้วสิเฝ้าอัพอัพแล้วเห็นแล้วซื้อเด้อ
อืม
ใช้เวลาอัพด่วนไปแล้ว
รวมเติม
หืม
อัปโดน อืม ครับ หอนเหียแตกแล้ว ว่า เฝ้ากินข้าวไว้จ้ะ มื้อแลงหลังสี่โมงกินข้าวบ่ลง
โอ้ยกูยังจะกินแซ่บ
ถึกเลขหลายดีใจกินข้าวบ่ได้พุ่นเด้
เออ ผมได้กินเขาอิ่ม
กินข้าวบ่ลง คันบ่ถูก ก็เป็นอีกจั่งหนึ่ง
สะสมไว้เดี๋ยวบุญสิหนุนนำ รอบนี้บ่ถือรอบหน้าแม่นเฮา
ว่าสร้างว่า
แค่น อย่าลืมเด้อล่ะเลขพ่อน้ำสอง บ่ซื้อเสียใจเด้ ถ้าอัพท่านก็ถือว่า โชคดีไปได้เพื่อนๆ
อ่ะบ่ทันเด้อ
เอาไปท่านหรือว่าดราม่าอันตัว
โชคดีที่บ่ได้ซื้อ
แม่นติ ถ้าอัพบ่ทันก็รอเบิ่งวันหน้าสิพยายามอัพคลิปก่อนมื้อเลขออกมื้อนึง เขามาสองงวดเออเขามางวดนึงแล้ว งวดนี้ลองเบิ่งงวดที่สองเลยเพื่อนๆเด้อ เลขพอนำสอง เจ็ดเจ็ดล่าง บนห้าแปดสาม เนี่ยแหละกินแล้วสิอัพเลย
น้องไม่น้อย
อืม
อืม ไม่น้องใหม่ไม่น้อยเอามาขายดิ อืม
ลาเพื่อน คลิปสิเงา เพิ่นนี่บ่ได้ซื้อเลข
อืม ว่าสั่นเด้อ
อืม เว้าอัพมันแล้วไว้ไว้
อืม เนาะ อืม ฮ้อน บ่เผ็ดได้ฮ้อน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องบ่ทันได้แล้วเด้อนี่สินำมันอีกอยู่ย่านคลิปมันยาวแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องออร่า พาแซ่บด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย